หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดย Amarin Baby and Kids Fair จองบูธ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง สี่ หก สอง เก้า
สำหรับช่วงนี้พี่พราวจะพาน้องๆไปผจญภัยในโลกของงูที่ Siam Serpentarium ค่ะ ศูนย์การเรียนรู้เรื่องงูครบวงจรแห่งแรกของไทย
วันนี้นะคะพี่แพรวและนีโอจะพาทุกคนไปดูสัตว์ที่นีโอชอบมากเป็นพิเศษเลยทายถูกไหมคะว่าคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนีโอเฉลยหน่อย
ครึ่งงู
งูนั่นเองค่ะทุกคนค่ะเป็นสัตว์ที่นีโอเขา love มากเลยวันนี้เอาใจนีโอเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเราอยู่กันที่ Siam Serpentarium หรือว่าพิพิธภัณฑ์งูนั่นเองโอเคไปพบกับงูข้างในกันเลยไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นีโอครับนี่คือพี่บีม
ใช่แล้วครับ
พี่บีมจะพาเราไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์งูในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะว่าข้างในเนี่ยจะมีงูอะไรที่นีโอชอบบ้างนีโอต้องรู้จักได้เลยคนนี้เขาเป็นแบบว่าสายแบบ
อืม
เลี้ยงงูแล้วก็ชอบงูมากเลยค่ะพี่บีมค่ะ
อ่าฮะ ชอบงูเหรอครับ
งูครับ
ชอบงูครับ มีงูอะไรที่เป็นงูที่ชื่นชอบบ้าง
ก็มีบอลไฟตอนครับ
บอลไพทอนครับ อย่างเดียว
เขาเลี้ยงอยู่ค่ะ
อ๋อเขาเลี้ยงอยู่
เลี้ยงอยู่ที่บ้านด้วย
โอเคดีเลยครับ
เออนี่คือแบบมาถูกคนมากๆเลยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีไหมครับโอเค
เอ
เดี๋ยวให้พี่บีมพาไปก่อนอื่นเลยต้องทำอะไรยังไงก่อนไหมคะพี่บีมคะ
๊
ก็ต้องซื้อตั๋วก่อนครับ
อ่าโอเค
ด้านนี้เลย
โซนแรกเราจะไปเรียนรู้ตั้งแต่วงจรชีวิตของงู ตั้งแต่การเกิด การล่าอาหารไปจนถึงบทบาทของงูในธรรมชาติ ผ่านสื่อมัลติมีเดียสุดล้ำเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ออกจากไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ว้าว
เราก็จะเห็นสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ยใหญ่โตไปหมดเลย เพราะว่าเราเป็น
ลูกงู
ลูกงู แล้วก็สิ่งแรกที่เราจะเริ่มเรียนรู้หลังจากออกจากไข่ก็คือการเคลื่อนที่ครับ การเคลื่อนที่ของงูก็มีหลายรูปแบบ มีทั้งการเคลื่อนที่แบบทั่วๆไปที่เราเห็นทั่วๆไปเลยใส่ลำตัวด้านข้าง หรือว่า ก็จะมีชื่อเรียกของเขาคือ lateral undulation คล้ายๆกับงูทั่วๆไปที่เราเห็นกันคุ้นเคย แล้วก็พอเราออกจากไข่งูได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เราอายุประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว เราก็จะเริ่มลอกคราบครั้งแรก อันนี้อุโมงค์นี้ก็เป็นอุโมงค์ที่เราจำลองว่าเรากำลังลอกคราบออกไป งูเนี่ยในธรรมชาติแล้วเป็นผู้ล่าใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นผู้ถูกล่าด้วย แล้วก็มีศัตรูตามธรรมชาติต่างๆมากมาย เช่นห่าน นกล่าเหยื่อสุนัข ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่โซนที่สองแล้ว Snake Planet ก็จะเป็นโซนที่เรานำงูจากหลายๆที่ทั่วโลกมาจัดแสดงในในตู้จัดแสดงที่แบบจำลองธรรมชาติเขามาครับ
ในนี้จะมีงูจริงแล้วเหรอคะ
มีงูจริงทุกตู้เลย
อุ้ย นีออนเออนี่เจอแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยตัวนี้สีสวยมากเลยงูเขียวหางไหม้ลายเสือ
ชื่อ ลายเสือ
โอ้
ก็เป็นงูพิษของไทยครับ คือตอนนี้เราจะมีป้ายข้อมูลด้านบนเป็นชื่อ แล้วก็ด้านล่างเป็นรายละเอียดของเขาถ้าเส้นรอบรูปเนี่ยเป็นสีเขียวแปลว่าไม่มีพิษ
อ๋อ
ถ้าเส้นรอบรูปสีแดงแปลว่ามีพิษครับ
ตัวนี้เขาอยู่ในน้ำ
วันนี้อยู่ในน้ำตัวนี้เป็นเอ่อ rhino rat snake เป็นงูที่ไม่มีพิษจากทางเวียดนามตอนใต้
โอ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะงูเขียวพระอินทร์อันนี้มีพิษ
ตัวนี้ งูเขียวพระอินทร์มีพิษอ่อนๆครับ
อ๋อ
ก็เป็นงูที่เจอได้ทั่วไปในกรุงเทพเจอเยอะเลย
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยพี่บีม
ตรงนี้เป็นห้องนักวิทยาศาสตร์ครับ
ว้าว
สถานที่ของเราก็จะมีคนทำงานหลายหลายจุดนะครับ อย่างเช่นเอ่อ zookeeper ก็คือทำหน้าที่เลี้ยงสัตว์ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ที่คอยดูแลเรื่องระบบการเลี้ยงรวมถึงสัตวแพทย์ด้วยครับ
งูเขียวตุ๊กแก
มีเขียวตุ๊กแกครับ
ลายเหมือนตุ๊กแกเลยตัวนี้ไม่ใช่งูแต่เป็นกิ้งก่า
วันนี้วันนี้น่าจะหลบอยู่หรือเปล่า
อยู่ข้างในนั้นน่ะ
หลบอยู่
ที่นี่มีโชว์สุดพิเศษด้วยนะคะ ไปชมกันค่ะ
เวทีนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่เราจะแสดงการจับงูเห่าด้วยมือเปล่า เป็นความสามารถของหมองูครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาแผ่แม่เบี้ยแล้วโอ้ยนี่โอ้นี่โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นเสียงของงูเห่า
โอ้
พิษงูก็จะเหมือนน้ำลายครับ เขาจะไหลออกมาเรื่อยๆเลย ถึงรีดไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็ผลิตมาใหม่
ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจเรื่องงูแบบ นีโอ มาที่นี่ได้เลยค่ะ Siam Serpentarium มาได้ทุกวันทั้งสนุกและก็ได้ความรู้อีกด้วยค่ะ
ขอต้อนรับทุกๆทท่านค่ะ เข้าสู่งาน Amarin Baby and Kids Awards สองพันยี่สิบห้า นะคะ สุดยอดผลิตภัณฑ์นะคะ แบรนด์สินค้าและไลฟ์สไตล์แม่ลูกอันดับหนึ่งในใจคนไทย
ค่ะก็ก้อยรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะที่ได้รับความไว้วางใจจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทางอมรินทร์นะคะให้โฮโยเนี่ยเป็นข้อกั้นเด็กดีที่สุด ห้า ปีซ้อนเลยค่ะข้อกั้นเด็กของโฮโยมีคุณภาพจริงๆขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนของกรุงเทพประกันชีวิตนะคะ ขอขอบคุณทาง Amarin Baby and Kids มาก ๆ ค่ะ ที่ได้มอบรางวัล Best Insurance for Kids and Family ให้กับเรานะคะ ติดต่อกัน สอง ปีซ้อนค่ะ กรุงเทพประกันชีวิตค่ะ เราเชื่อมั่นในพลังความใส่ใจนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะคะของความสำเร็จของความตั้งใจของพวกเราทีมงานทุกคนค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะคะ และดีใจที่ได้รับการโหวตจากทาง Amarin Baby and Kids และคุณแม่ทุกท่านค่ะ เราจะยืนยันพัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์คุณแม่ทุกท่าน และก็ทันยุคทันสมัยตลอดเวลาค่ะ
วันนี้โอสนุกมากเลยครับ ได้เจองูเยอะๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมาสนุกเหมือนโอ ที่นี่เปิดวันไหนครับพี่บีม
ที่นี่นะครับเปิดทุกวันเลยครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นในวันธรรมดาแล้วก็ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นในวันเสาร์อาทิตย์ครับ
แล้วขอบคุณพี่บีมากเลยครับว่าโอได้เจองูเยอะแล้วโอชอบมากเลยครับ
ขอบคุณครับ ครับยินดีเลยครับ
อาทิตย์หน้าหนูทดลองจะพาไปไหนช่วยติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
หนูทดลอง Little Explorers
AmarinTV.